ย้อนเวลากลับไปเมื่อราว หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีที่แล้ว ดินแดนที่เป็นประเทศไทยในปัจจุบันได้เข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์ที่มีการใช้ตัวอักษรเป็นเครื่องมือสื่อสาร อารยธรรมจากพ้นทะเลภายนอกผสมผสานกับอารยธรรมดั้งเดิม ทำให้ชุมชนต่างๆมีพัฒนาการกลายเป็นบ้านเมืองที่ใหญ่โตและรุ่งเรือง ซึ่งรวมถึงบ้านเมืองที่มีนามว่าทวารวดีด้วย ทวารวดีเป็นบ้านเมืองที่สำคัญยิ่งในช่วงเริ่มแรกประวัติศาสตร์ ชื่อที่ใช้เรียกขานนี้เป็นภาษาสันสกฤต แปลว่า เมืองที่มีประตู หรือประกอบด้วยประตู อาจได้ชื่อนี้เพราะเป็นเมืองที่ติดต่อกับโลกภายนอก ผ่านการค้าขายทางทะเลอย่างเป็นล่ำเป็นสัน เสมือนเมืองท่าที่เป็นประตูติดต่อกับนานาอารยประเทศ จึงไม่แปลกใจที่จะพบโบราณวัตถุจากดินแดนพ้นทะเลมากมาย เช่นลูกปัดแก้ว ลูกปัดหินสี เหรียญกษาปณ์ต่างชาติ ของมีค่าต่างๆ เครื่องราง และรูปเคารพ ทวารวดียังเป็นชื่อมงคลพ้องกันกับชื่อเมืองของพระกฤษณะ เทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ในศาสนาพราหมณ์ อวตารปางหนึ่งของพระวิษณุด้วย หลักฐานสำคัญที่ทำให้ทราบว่าดินแดนไทยมีบ้านเมืองนามว่าทวารวดี คือบันทึกของพระภิกษุชาวจีนนามว่าเฮียนจังและอี้จิง ซึ่งได้จาริกแสวงบุญไปยังอินเดียเมื่อราวพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสาม ทั้งสองได้บรรยายไว้ว่าในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์มีบ้านเมืองต่างๆตั้งเรียงรายกันในตำแหน่งที่เชื่อว่าตรงกับภาคกลางของไทย พระเฮียนจางได้ระบุชื่อว่าโถโลโปตี ส่วนพระอี้จิงได้ระบุชื่อต่างไปเล็กน้อยว่าเฉโหโปตี ซึ่งทั้งสองคำเป็นสำเนียงจีนของภาษาสันสกฤตว่าทวารวดี ต่อมาได้ค้นพบเหรียญเงินมีจารึกอักษรปัลลวะ ภาษาสันสกฤต อายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ว่าศรีทวารวตีสวรปุญญะ แปลว่าบุญของผู้เป็นใหญ่แห่งทวารวดี กระจายอยู่ตามเมืองโบราณต่างๆในภาคกลางของไทย เช่น นครปฐม อู่ทอง คูเมือง คูบัว และได้พบจารึกอักษรปัลลวะ ภาษาสันสกฤต ที่ฐานพระพุทธรูป จากวัดจันทึก อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา แปลว่า พระเทวีของเจ้าแห่งทวารวดี ทรงบัญชาให้พระธิดาสร้างรูปพระตถาคตนี้ไว้ หลักฐานลายลักษณ์อักษรย้ำให้เห็นว่าเมื่อพันกว่าปีที่แล้วในดินแดนไทยโดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลางเป็นที่ตั้งของทวารวดี ในพื้นที่ภาคกลางได้ค้นพบจารึกภาษามอญโบราณที่มีอายุเก่าแก่ราวพันกว่าปีจำนวนหนึ่ง ทำให้สันนิษฐานกันว่าประชาชนชาวทวารวดีน่าจะมีชนชาติมอญเป็นกลุ่มคนสำคัญ ขณะเดียวกันกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆก็มีอยู่ในสมัยนั้นด้วย เช่น ชาติพันธุ์ในเขตพื้นที่สูง พ่อค้าวานิชที่เดินทางมาจากพ้นทะเล ไม่ว่าจะเป็นตะวันออกกลาง อินเดีย จีน เชื่อกันว่าศูนย์กลางของทวารวดีอยู่ที่นครปฐม เพราะเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่กว่าเมืองอื่นๆ ทั้งยังค้นพบหลักฐานโบราณสถานและโบราณวัตถุจำนวนมาก หลักฐานแบบเดียวกันนี้ได้พบในเมืองโบราณแห่งอื่นๆด้วย ทำให้เห็นเครือข่ายของบ้านเมืองสมัยทวารวดีได้เป็นอย่างดี อาจจัดได้ว่าเป็นกลุ่มเครือข่ายวัฒนธรรมทวารวดี กระจายตัวกว้างขวางในทุกภูมิภาค หนาแน่นที่สุดบริเวณภาคกลาง เมืองในเครือข่ายวัฒนธรรมทวารวดี มีรูปแบบและหลักฐานเด่นที่คล้ายคลึงกันได้แก่ แผนผังเมืองไม่อยู่ในทรงเรขาคณิต หรือมีรูปทรงไม่แน่นอน พบพุทธศิลป์ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากศิลปะอินเดียแบบคุปตะ หลังคุปตะ และแบบอื่นๆ บางแห่งค้นพบหลักฐานศิลปะในศาสนาพราหมณ์จำนวนมาก โดยแสดงความเกี่ยวข้องกับศิลปะอินเดียที่เจริญขึ้นในช่วงเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ยังพบข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน ตลอดจนเหรียญเงินที่ใช้สำหรับการค้าขายและพิธีกรรมอีกด้วย
ลวดลายในศิลปะทวาราวดี ลวดลายปูนปั้นบนเจดีย์และฐานพระพุทธรูป ใช้ปูนปั้นประดับฐานเจดีย์ พระพุทธรูป และวัด ลวดลายที่นิยม ลายพันไม้ สื่อถึงความเจริญงอกงามและความบริสุทธิ์ ตัวอย่าง ลายกนกผักกูด พระประโทนเจดีย์ ลายก้านพืชขด พระปฐมเจดีย์ สัตว์ในตำนาน สิงห์ นาค กินรี ช้าง แสดงถึงอำนาจปกครอง คุ้มครอง และมงคล ลวดลายเรขาคณิต เส้นขด กราฟิกเรียบง่าย เน้นความสมดุลและความสง่างาม เช่น ลายข้าวหลามตัด ลายลูกแก้ว ลวดลายบนพระพุทธรูป ส่วนใหญ่บริเวณฐานและจีวร จีวรมักสลักเป็นลวดลายคล้ายริ้วคลื่นหรือพันไม้ ฐานพระพุทธรูปประดับสัตว์ในตำนาน เช่น สิงห์และนาค สื่อถึงความศักดิ์สิทธิ์และปกป้องผู้บูชา ลวดลายสถาปัตยกรรม ซุ้มประตูและหน้าต่างของเจดีย์ มีลายพันไม้พันกัน ฝาผนังวัดบางแห่งมีสลักปูนปั้นรูปสัตว์และเทพเจ้า เน้นความสมดุลและสง่างามโดยไม่ซับซ้อน
ความโดดเด่นของศิลปะยุคทวาราวดี ด้านประติมากรรม พระพุทธรูปประทับยืน มักทำเป็นปางยืนตรงคล้ายทวารบาล ผู้เฝ้าประตู หรืออยู่ในท่าตริภังค์เอียงกายเล็กน้อย พระพุทธรูปประทับนั่ง มักทำเป็นปางแสดงธรรม โดยพระหัตถ์ทั้งสองแสดงท่าทางจีบนิ้ว หรือปางประทานพร นั่งห้อยพระบาทบนบัลลังก์ ซึ่งเป็นลักษณะที่พบมากที่สุด และเป็นเอกลักษณ์สำคัญของทวาราวดี ธรรมจักรศิลา นอกจากพระพุทธรูปแล้ว ธรรมจักรศิลา เป็นงานประติมากรรมที่สำคัญ และพบมากที่สุดชิ้นหนึ่งในยุคนี้ ธรรมจักรเหล่านี้สลักจากหิน มีขนาดใหญ่ มักมีรูปกวางหมอบอยู่ที่ฐาน แสดงถึงการปฐมเทศนา ธรรมจักรเป็นสัญลักษณ์แทนพระธรรมคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้า ด้านสถาปัตยกรรม เจดีย์ทรงระฆังคว่ำได้รับอิทธิพลจากลังกา มีลักษณะรูปร่างคล้ายระฆังคว่ำหรือโอคว่ำ ตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมหลายชั้น ส่วนยอดประกอบด้วยบัลลังก์ ก้านฉัตร และปลียอด เจดีย์ทรงสี่เหลี่ยมได้รับอิทธิพลจากท้องถิ่นและอินเดีย มีลักษณะเป็นผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส หรือสี่เหลี่ยมผืนผ้า ในการประดับมีการทำซุ้มช่องประดิษฐานที่ผนังทั้งสี่ด้าน โดยวัสดุส่วนใหญ่สร้างด้วยอิฐและประดับด้วยปูนปั้น ปูนปั้นประดับ มีการใช้ปูนปั้นประดับองค์เจดีย์และอาคารต่างๆ อย่างแพร่หลาย ปูนปั้นเหล่านี้เป็นงานชั้นเยี่ยมที่แสดงถึงความสามารถของช่างฝีมือ ลวดลายมักเป็นรูปเล่าเรื่องชาดกหรือพุทธประวัติ ภาพสัตว์หิมพานต์รวมถึงพรรณพฤกษา รูปบุคคลมักมีใบหน้าแสดงอารมณ์คล้ายการ์ตูน และมีลักษณะอวบอ้วน ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของศิลปะทวารวดี ท่าทาง ภาพปูนปั้นมักมีท่าทางที่เคลื่อนไหวอย่างมีชีวิตชีวา เน้นความสมจริงของร่างกายและเครื่องประดับ ด้านจิตรกรรม งานจิตรกรรมในยุคทวาราวดียังพบหลักฐานค่อนข้างน้อย เมื่อเทียบกับงานประติมากรรมและสถาปัตยกรรม ส่วนใหญ่จะพบเป็นภาพเขียนสีที่ผนังถ้ำหรือภาพเขียนบนผนังปูนปั้นภายในองค์เจดีย์ ไม่ว่าจะเป็นภาพเขียนลายเส้นบนก้อนอิฐ ใบเสมาหินทวาราวดี ถ้ำเขางู ถ้ำฝาโถ โดยเนื้อหาจะเกี่ยวกับพุทธประวัติ ชาดก และภาพลายประดับ โดยมีรูปแบบที่มักจะใช้สีดินเผาและสีดำเป็นหลัก มีเส้นรอบนอกที่ชัดเจน
การสืบทอดและอิทธิพลในศิลปะยุคทวารวดี อิทธิพลจากอินเดียสมัยคุปตะและหลังคุปตะ พุทธศักราช เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย ประติมากรรม รูปแบบที่รับมาคือ พระพักตร์ยาวรี มีความสงบงาม พระขนงโก่ง พระเนตรโปน พระนาสิกใหญ่ พระโอษฐ์หนา และพระวรกายค่อนข้างอวบอ้วน ริ้วจีวร นิยมทำริ้วพระภูษา เป็นเส้นนูนละเอียด และมักเปิดพระอังสาขวา ท่าทาง อิทธิพลเหล่านี้ถูกนำมาดัดแปลง จนเกิดเอกลักษณ์คือ พระพุทธรูปปางแสดงธรรม โดยมักทำในลักษณะประทับนั่งห้อยพระบาท หรือประทับยืน ซึ่งเป็นที่นิยมอย่างยิ่งในศิลปะทวารวดี อิทธิพลจากอินเดีย สมัยปาละและเสนะ พุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ประติมากรรม เริ่มมีการสร้างพระพุทธรูปปางมารวิชัย และมีการสร้างพระพิมพ์ดินเผาจำลองรูปแบบเจดีย์พุทธคยา อิทธิพลร่วมจากภูมิภาค ศรีวิชัย พบอิทธิพลมหายานในรูปแบบของพระพิมพ์ดินเผารูปพระโพธิสัตว์ และพระพิมพ์สถูปจำนวนมาก โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง ขอม ในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ สิบหก ก่อนการสิ้นสุดอาณาจักร พบพระพุทธรูปที่แสดงพระพักตร์สี่เหลี่ยม และไรพระศกตรง ซึ่งเป็นสัญญาณของการเข้าสู่อิทธิพลของอาณาจักรขอม การสืบทอดและอิทธิพลต่อศิลปะยุคหลัง การสืบทอดไปยังศิลปะอู่ทอง พุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม อู่ทองรุ่นที่หนึ่ง ได้รับอิทธิพลโดยตรงจากทวารวดีอย่างชัดเจน โดยคงลักษณะพระพักตร์กลมมน อวบอิ่ม และริ้วจีวรนูนละเอียดไว้เป็นพื้นฐาน ก่อนที่จะพัฒนาไปสู่รูปแบบผสมกับศิลปะขอม การสืบทอดไปยังศิลปะสุโขทัย พุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ถึง สองพันหก ท่าทาง รูปแบบการนั่งสมาธิราบ ปางมารวิชัย ได้ถูกพัฒนาให้มีความอ่อนช้อยขึ้นในสุโขทัย สถาปัตยกรรม เจดีย์ทรงกลม การสร้างเจดีย์ทรงระฆังที่มีฐานเป็นสี่เหลี่ยมหลายชั้นและมีมุขยื่นออกมา เช่น เจดีย์วัดจุลประโทน นครปฐม ได้เป็นต้นแบบในการพัฒนาเจดีย์ทรงระฆังแบบลังกาวงศ์ ซึ่งเป็นรูปแบบสำคัญในสมัยสุโขทัยและอยุธยา